เป็นเทียบแบบ1ต่อ1ในแพ็คทั่วไปนะครับผมผิดฮะความเชื่อแบบนั้นผิดนะครับมันน่าสงสัยตรงที่ว่ามันเป็นประเทศมันเป็น ID ที่เป็นกิจกรรมหลักในช่วงนี้เลยครับทุกคน
I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้เนี่ยผม เข้ามาที่ ID บาซินนะครับผมซึ่งเป็น ID ที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับผมเกี่ยวกับแพ็คพิเศษแพ็คลับอ้าวภาพไปไหนเลย แล้วแต่จะเรียกนะแต่ว่าผมคิดว่ามันพิเศษนะ ด้วยเหตุผลที่ผมกำลังจะพูดในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของ rate ด้วยนะครับผมคือ rate เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณกันนะครับผมกับแพ็คนี้นะฮะแล้วก็แพ็คปกตินะครับแพ็คที่พูดถึงนี้เนี่ยบางคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดถึงแพ็คนี้นะครับก็คือแพ็คนี้นะเนี่ยฮะเรียกว่าแพ็ค Advertisement Reward นะครับก็เป็นรางวัลสื่อโฆษณานะครับตอนนี้มันมีอยู่เฉพาะที่ ID บาซินนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดฟรีได้วันละครั้งนะโดยการดูโฆษณาคลิกดูโฆษณาปุ๊บก็เปิดฟรีได้ ลุ้นนะลุ้นนะไม่ได้แบบการันตีนะฮะในตู้เนี่ยมี56ตัวนะฮะมี Epic 3ตัวนะครับก็มีลุยคอสตาลุยกาเซียแล้วก็ลุยเออร์วินเอ้ย <laughs> หลุยคอสตาหลุยกาเซียนะครับแล้วก็เดนิสเออร์วินนะครับที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่2เรื่องแล้วกันนะครับผมเรื่องแรกเอาเรื่องของ rate ก่อนแล้วกันในตู้มี56ตัวใช่ไหมครับผมก็กดเข้ามาดูที่ รายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันมีบอกอัตราด้วยนะปกตินะถ้าแพ็คอื่นมันก็จะมีบอกแค่ว่า Epic 5ดาวมีกี่ตัวนะฮะ4ดาวมีกี่ตัว3ดาวมีกี่ตัวแบบนี้นะแบบเนี้ยก็จะบอกนะครับว่ารวมทั้งหมดเนี่ยเป็น4 46 เอ้ย56ตัวนะครับคือ5ดาวหมดเลยในตู้นี้มี5ดาวหมดเลยนะครับแล้วพิเศษก็คือว่าแพ็คเนี้ยมันบอกด้วยนะครับว่า rate การออกเท่าไหร่นะบอก Epic ไว้เลยนะครับผม Epic มี3ตัวก็จริงนะครับแต่ rate ออกเนี่ย 0.4178% โอ้โหบอกแบบเป๊ะๆทศนิยมขนาดนี้นะครับการ์ดไฮไลท์มี8ตัวนะครับโอกาสออก rate 5.57.710% แล้วก็การ์ด standard 94.0111% นะครับโอ้โหเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยพี่โคเหมือนไม่เคยบอก rate นะว่าจะมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะๆขนาดนี้นะครับผมแต่สิ่งที่บางคนอาจจะเอาไปคำนวณนะครับก็คืออัตราส่วนแบบดิบๆนะครับต้องบอกว่าอัตราส่วนดิบๆนะครับอย่างเช่นแพ็ค Epic แพ็คนี้นะครับลองกดเข้าไปดูนะปุ๊บกดที่ details นะครับไม่มีบอกนะฮะว่า rate เท่าไหร่นะครับนะบอกแค่ว่าในตู้เนี่ยมี5ดาว15ตัวนะครับผมแล้วมี4ดาว30ตัวมี3ดาว105ตัวรวมเป็นทั้งหมดเนี่ย150ตัวบอกแค่นี้นะครับทีนี้ไอ้ที่บอกว่า rate ดิบเนี่ยก็คือก็จะมีการคำนวณนะครับว่าโอเคเทียบบัญญัติยางนะครับเดี๋ยวผมเปิด Excel ขึ้นมาเลยนะแบบนี้เลยนะครับผมเทียบบัญญัติยางแบบนี้นะครับในเมื่อในตู้มันมี150ตัวนะฮะ150ตัวนะครับผมก็เท่ากับ 100% นะเทียบแบบนี้นะ150นะครับ 100% นะครับแล้วเขาบอกว่า5ดาว5ดาวนะมีเท่าไหร่ฮะ15ตัว เทียบแบบนี้เลยนะครับผมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมก็เอาเท่ากับ15คูณ100นะครับแล้วก็หารด้วย150อันนี้ไม่ได้มาสอน Excel นะปึ๊บเข้าไปก็จะเป็น 10% ครับโอกาสออก5ดาวเนี่ยคือ 10% นะแต่ว่าในแพ็คอะครับอย่างแพ็คแบบนี้เนี่ยมันมี5ดาวโดยมี Epic นะครับผมประกอบกับการ์ดไฮไลท์แล้วก็การ์ด standard ด้วยนะครับเห็นไหมมี Epic 5ดาวใน3ตัวใช่ไหมครับผมแล้วก็การ์ดไฮไลท์8ตัว5ดาวหมดเลยแต่บางแพ็คก็อาจจะมีการ์ดไฮไลท์4ดาวป่ะนะแล้วมีการ์ด standard ด้วยเห็นไหมการ์ด standard ด้วยนะครับผม5ดาวไม่ได้หมายความว่าการ์ดไฮไลท์อย่างเดียวนะมีการ์ด standard ปนด้วยนะครับผมก็เทียบแบบนี้อีกนะครับว่าเช่นนั้นแล้วเนี่ยภายใน150ตัวเนี่ยอ่ะเอาง่ายๆมี Epic 3ตัวนะ3ตัวใน150ตัวครับคิดง่ายๆว่ากินเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เทียบแบบนี้เลยสมมุติว่าใส่เท่ากับไปนะครับก็เอา3คูณ100นะครับหารด้วย150ปุ๊บก็คิดเป็น 2% ครับนี่คืออันนี้คือเทียบบัญญัติยางแบบดิบๆนะครับ หมายความว่าในแพ็คทั่วไปเนี่ย Epic จะมีโอกาสออก 2% จริงๆต้องใส่ทศนิยมด้วยนะมันจะไม่ได้เป๊ะอย่างนี้นะครับอ่ะใส่ทศนิยมไว้ด้วยนะครับผมแล้วอันนี้คือในสถานการณ์ที่เปิดจุ่มแรกนะเปิดครั้งแรกอะครับ100แรกนะแล้วปกติเราส่วนใหญ่เราไม่ได้เปิดทีละครั้งไงเราเปิดทีละ900ใช่ปะเปิดทีละ10ถูกปะนะครับโอกาสออกมันก็ไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับผมสถานการณ์จะแตกต่างกันไปตัวเลขอัตราออกจะเปลี่ยนไปนะฮะสมมุติว่าในตู้ตอนนี้มี149ตัวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมพอนักเตะในตู้เนี่ยลดลงนะครับโอกาสก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสมมุติว่าเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ Epic ไม่ออกสักตัวนึงเลยเหลือ3ตัวครบนะครับผมแล้วเหลือ100ตัวในตู้นะผมเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสออกก็จะเพิ่มมาเป็น 3% เพราะว่ามี3ตัวพอดีเป๊ะเลยไงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดไปเหลือในตู้100ตัวนะครับผม Epic เนี่ยออกไปแล้วตัวหนึ่งเหลือ2ตัวนะครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้2โอกาสก็จะลดลงตรงนี้นะครับเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ไปสมมุติว่าเปิดไปเหลือ40ตัวในตู้เลยนะครับEpic ยังไม่ออกสักตัวหนึ่งเลยเนี่ยโอกาสออกมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 7% <laughs> ดูเหมือนเยอะแต่มันไม่เยอะนะเปิดไปแบบว่าเหลือ10ตัวในตู้เลยอะนะครับ Epic ยังไม่ออกสักตัวหนึ่งเลยนะครับเราเหลือ3ตัวโอกาสออกก็ 30% เนี่ยมันจะผันเปลี่ยนนะครับผันแปรตามจำนวนนักเตะที่เหลือในตู้แล้วก็จำนวน Epic ที่ออกไปนะครับหรือยังไม่ออกนะฮะและก็จำนวนการเปิดด้วยว่าเราเปิดทีละ100เราเปิดทีละ10ตัวเลขแบบนี้ก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับผมคือมันก็ค่อนข้างซับซ้อนอันนี้คือซับซ้อนในแบบที่มันดิบๆนะครับ ดิบๆหมายความว่าอะไรครับแบบมันเป็นอัตราที่คงที่อะครับแล้วคุณแน่ใจได้อย่างไรนะครับว่าในระบบข้างในใน coding เนี่ยเขาเขียนกันไว้แบบอัตรา1ต่อ1นะหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่หลักการแบบนี้ผมว่าผิดนะผมเข้าใจว่ามันไม่ตรงนะครับมันไม่ถูกต้องเพราะเราไม่มีอะไรการันตีได้นะครับว่า epic 1ตัวคือ1หน่วยคิดง่ายๆเหมือนกับผลสอบเกรดเฉลี่ยปลายภาคของคุณน่ะถ้าเราเรียนใช่ป่ะแต่ละวิชามันมีน้ำหนักไม่เท่ากันด้วยวิชาหลักนะพวกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยอะไรพวกนี้ก็จะมีหน่วยกิตที่สูงกว่าน้ำหนักในการคูณค่าเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยก็จะสูงกว่าแต่ถ้าเป็นวิชาเสริมวิชาแนะแนววิชาอะไรเงี้ยหน่วยกิตก็จะน้อยหน่อยเอามาคูณนะครับน้ำหนักมันก็จะน้อยค่าเฉลี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับหลักการเนี่ยเราไม่รู้นะครับมันไม่ได้ว่ามีน้ำหนัก1ต่อ1ต่อ1คุณเข้าใจไหมอันนี้ผมพูดแบบลึกนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเก่งคณิตศาสตร์ก็น่าจะเข้าใจหลักการดีนะครับผมความน่าจะเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เสมอไปเว้ยนะว่ามันน้ำหนักแต่ละการ์ดทุกตัวในแพ็คเนี่ยจะเป็น1ต่อ1ต่อ1ต่อ1หมดไม่รู้เราไม่มีค่าเราไม่รู้เลยนะครับว่าไส้ในมันเป็นยังไงนะครับพี่ทำไมต้องปวดหัวคิดอะไรขนาดนี้ล่ะครับพี่อ้าวเราต้องหาความจริงครับเราต้องหา <laughs> ผมเป็นคนคิดเยอะอย่างนี้แหละนะดูไปเถอะนะใครดูไม่เข้าใจก็ดูไปเถอะนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบที่เราคิดกันดิบๆที่ผ่านมานะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับผมแต่ในความเป็นจริงเว้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณลองดูแพ็คนี้นะเข้าไปดูตัวเลขใหม่นะครับในตู้เนี่ยมีเท่าไหร่นะมีถึงแม้ว่ามันจะเป็น Unlimited Draw เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงนะ Unlimited Draw อีกทีนึงนะเหมือนแพ็ค Dog Bar Daily Game นะ56ตัวใช่ไหม56ตัวนะครับผมผมลองใส่เปลี่ยนโจทย์นะผมเปลี่ยนโจทย์ตรงนี้นะครับเป็น56ตัว ลองดูนะลองใหม่นะ56ตัวนะครับผมการ์ด5ดาวเนี่ยมี11ตัว5ดาวแค่ยกตัวอย่างนะ5ดาวแค่ยกตัวอย่างนะครับผมมี epic 3ตัวนะครับก็หมายความว่าถ้าสูตรมันเป็นสูตรเดียวกันกับแพ็คทั่วๆไป150ตัวครับผม epic มี3ตัวใช่ปะอัตราการออกมันควรจะอยู่ที่ 5.36% ถูกไหมอันนี้คือสูตรคำนวณเดียวกันเลยนะฮะแค่เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนตัวแปรนะครับ epic มันควรจะมีอัตราออก 5.36% นะครับทีนี้คุณลองดูสิ่งที่พี่โคบอกไว้นะครับว่า epic ออกอัตราอยู่ที่ 0.4 เท่านั้นเองครับทุกคน 0.4178% เท่านั้นเอง <laughs> ก็หมายความว่าอะไรครับไอสิ่งที่คุณเข้าใจมาว่าอัตราเป็นเทียบแบบ1ต่อ1ในแพ็คทั่วไปนะครับผมผิดฮะความเชื่อแบบนั้นผิดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันก็เหมือนกับเกรดเฉลี่ยตอนเราเรียนนะครับผมคือเราไม่รู้เลยว่าตามทันไหมฮะตามทันเนาะ ใครเข้าใจก็จะตามทันนะครับผมคือมันไม่ได้เป็นอัตราคงที่นะครับผมเนาะน้ำหนักการ์ดแต่ละการ์ดนะครับผมเข้าใจป่ะแต่เราก็คิดในข้อดีนะครับว่าพี่โคบอก rate มาขนาดนี้นะครับผมมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เราได้เข้าใจหลักการมากขึ้นนะครับเนาะแต่ก็อยากให้แพ็คทั่วๆไปนะฮะแพ็ค150ตัวครับผมบอก rate แบบนี้ด้วยนะครับสาเหตุที่ พี่โคอาจจะบอก rate แบบนี้เนี่ยครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแพ็ค Unlimited Draw นะครับก็คือเปิดได้ไม่จำกัดนะครับคือเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนักเตะก็จะไม่ลดลงนะครับผม56ตัวนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะความซับซ้อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอัตราคงที่เลยไงแล้วคุณเปิดได้ทีละครั้งด้วยนะครับพอเปิดจุ่มหนึ่งนะฮะโอกาสออกก็จะ rate ตามนั้นเลยเพราะเปิดได้ทีละครั้งไม่ได้เปิดได้ทีละ10ใช่ปะนะครับแล้วก็จำนวนการ์ดนักเตะในแพ็คมันไม่ได้ลดลงไม่ได้ลดลงนะครับโอกาสมันไม่มีเพิ่มขึ้นอยู่แล้วโอกาส rate มันตายตัวอยู่แล้วก็เลยบอก rate มาให้นะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับแต่ว่าในแพ็คด็อกบาร์มีบอก rate ป่ะวะผมไม่แน่ใจนะ ID นี้เดี๋ยวขอไปดูในกิจกรรมหยุดโทษแป๊บหนึ่งพอดีเลยฮะมีเปิดฟรีด็อกบาร์ด้วย เราลองเข้าไปดูนะ นี่ฮะแพ็คด็อกบาร์นะดูว่ามีบอกหรือเปล่านะครับปึ๊บมี เป็น Unlimited Draw เหมือนกันนะครับในตู้เนี่ยมี50ตัวนะ50ตัวนะครับผมแล้วก็มี epic 1ตัวแต่มีการ์ดไฮไลท์น้อยกว่านะครับกดเลื่อนลงมาดูครับไม่มีบอก rate ด้วยนี่ไม่มีบอก rate นะเห็นปะไม่มีบอก rate นะครับบอกแค่ว่ามีกี่ตัวเนี่ยมี5ดาว5ตัวนะครับที่เหลือเป็น1ดาวหมดเลยนะครับที่เป็นตัวร่างทรงนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเหมือนเป็นครั้งแรกเลยนะพี่โคเปิดเผย rate การออกการ์ดมาแบบนี้จริงๆเกมอื่นเขาก็เปิดเผยนะจริงๆพี่โคน่าจะเปิดเผยทุกแพ็คเลยนะ <laughs> นะแต่มันคำนวณยากไงทุกคนคือถ้าแพ็คทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราเปิดไปนักเตะมันลดลงลดลงใช่ปะ rate มันก็จะแตกต่างกันแล้วยิ่งมีเปิดทีละ10อีกอะเปิดทีละ10โอกาสออกก็ต้องคูณ10ถูกปะนะเปิด10ก็ต้องคูณ10ไปนะครับผมอันนี้คือเรื่องของ rate ที่น่าสงสัยนะครับก็คิดว่า หลายคนคงคิดเหมือนกันนะครับผมถ้าใครที่เก่งคณิตศาสตร์นะครับผมเก่งการคำนวณหรือว่าเป็นคนช่างสงสัยก็คงจะคิดเหมือนผมนะแต่ถ้าเกิดใครที่โอ้พี่เล่นเกมใครเครียดพี่จะไปพาปวดหัวทำไมก็ไม่ต้องคิดตามครับฟังผมไปเพลินๆก็พอนะครับเอาประมาณนี้นะฮะสิ่งที่น่าสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อที่เราคิดว่า rate มันต้องคงที่ตายตัวเทียบบัญญัติยางได้เลยเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับข้างในลึกๆใน coding เราก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมคุณก็ลองประเมินดูดิออกยากออกง่ายอะสำหรับ Epic Pack 150 ตัวนะครับไอแพ็คนี้เราย้อนมาเรื่องที่2นะครับผมก็คือไอสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในแพ็คนี้นะครับดูคลิปให้จบนะก็คือว่าไอแพ็คเนี้ยมันจะเป็นแพ็ค advertisement reward ใช่ป่ะเป็นแพ็ครางวัลสื่อโฆษณานะครับผมเปิดได้จากการดูโฆษณานะครับแล้วก็เปิดเลยนะครับเปิดแบบนี้นะครับผม watch ad ตรงนี้นะครับกดเข้าไปปึ๊บ ดูโฆษณาจบปุ๊บนะฮะกดปิดโฆษณาปั๊บมันก็จะเปิดแพ็คให้เราเลยนะครับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็จะเกลือครับ <laughs> โอกาสออกเท่าไหร่อ่ะ 0.04 อะไรอ่ะ แล้วชาติไหนจะเปิดได้ทุกคนเอ้ย <laughs> แต่ว่ามันเปิดได้ทุกวันนะครับผมเข้ามาวันละครั้งวันละครั้งนะครับผมก็จะตุนไว้ก็ได้นะจะตุนไว้ว่าดูโฆษณาทุกวันทุกวันตุนไว้2วัน3วันเปิดทีก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมีเฉพาะ ID บาซินนะครับนะเนี่ยมันก็จะหายไปใช่ปะ แล้วพรุ่งนี้9โมงเช้ามันก็จะ reset ใหม่นะครับเห็นไหม17ชั่วโมงเห็นปะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีช่วงเวลาด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถาวรหรือเปล่านะกิจกรรมนี้นะครับผม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือแบบนี้ครับด้วยหลักการของแพ็คทั่วๆไปครับผมมันจะมีคอนเซปต์ของมันเองนะครับผมอย่างแพ็คทีมชาติในการ์ด epic มันก็จะเป็นทีมชาติใช่ปะแพ็คสโมสรการ์ด epic มันก็จะเป็นสโมสรนะครับโอเคบางทีการ์ดไฮไลท์กับการ์ด epic ก็จะต่างกันเหมือนกันนะบางทีบางแพ็คเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย epic เป็นทีมชาติการ์ดไฮไลท์ก็เป็นทีมชาตินะครับแต่เคยมีบางครั้งนะครับ epic เป็นทีมชาติไฮไลท์เป็นสโมสรมีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่เคยมีแพ็คที่มันต่างกันสำหรับ epic นะครับผมเช่น epic ทีมชาติก็ต้องทีมชาติหมด epic สโมสรก็ต้องเป็นสโมสรหมดนะครับแต่แพ็คเนี่ยนะหลุยส์ซัวเรส <laughs> ซัวเรสมาไงวะหลุยส์กาเซียนะครับเป็นสโมสรนะครับผมเดนิสเออร์วินเป็นสโมสรนะครับใช่ป่ะแล้วก็หลุยส์คอสตาเป็นการ์ดทีมชาติเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่มันต่างกันนะครับผมคือมันไร้คอนเซปต์อะบอกเลยคอนเซปต์มันไม่ใช่นะเพราะว่าเป็นแพ็ค advertisement reward นะครับก็คือคอนเซปต์เป็นรางวัลโฆษณาไงพี่สงสัยอะไรครับแล้วดูการ์ดไฮไลท์โอเค epic เข้าใจได้คุณดูการ์ดไฮไลท์นะเว้ยการ์ดไฮไลท์มันน่าสงสัยอะไรรู้ป่ะอย่างอันนี้นะครับตัวนี้นะฮะบัวนูใช่ป่ะบูนูใช่ป่ะออกเสียงผิดขออภัยนะครับผมเป็นการ์ดไฮไลท์โมร็อกโกนะครับจำไว้นะโมร็อกโกนะครับผมนี่บราซิลฮะซาวินโยการ์ดไฮไลท์บราซิลนะครับเป็นการ์ดทีมชาตินะครับผมส่วนอันนี้นะครับผมโอมา มามุสนะฮะโอมามามุสของแมนซิตี้ใช่ป่ะแต่ว่าเป็นการ์ดทีมชาติอียิปต์นะครับการ์ดทีมชาติอียิปต์นะฮะไล่ไปนะแล้วก็มีเกาหลีใต้ด้วยนะครับผมเนี่ยมีเกาหลีใต้ด้วยนะครับไฮไลท์ของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็นี่ไม่ใช่โปแลนด์นะครับทุกคนนะธงชาติโปแลนด์กับธงชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะคล้ายกันนะครับถ้าโปแลนด์สีแดงจะอยู่ด้านล่างสีขาวจะอยู่ด้านบนอันนี้คืออินโดนีเซียนะครับตอนนี้ก็เล่นในลีกเอริวิซีนะลีกฮอลแลนด์นะครับผมเนาะโอ้ไปเล่นในยุโรปนะครับอินโดนีเซียนะฮะหรือว่าอินโดดึงมาวะ <laughs> ดึงเปลี่ยนสัญชาติมาหรือเปล่านะครับแล้วตัวต่อมานะครับทุกคนนี่ตุรกีครับตุรกีครับแล้วตัวต่อมาครับอินเดีย แล้วยังไงต่อครับพี่ ยังไม่จบครับผมคนสุดท้ายนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับผมไทยครับแล้วมันต่างกันยังไงมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมันแตกต่างกันยังไงครับพี่มันผิดสังเกตตรงไหนมันน่าสงสัยตรงไหนอะ ID ประเทศเหล่านี้นะครับผมเป็น ID ที่ช่วงเวลานี้เนี่ยมีกิจกรรมบ่อยนะครับทุกคนนะยกเว้นญี่ปุ่นนะสังเกตว่าไม่มีญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ยโมร็อกโกบราซิลอียิปต์เกาหลีใต้อินโดนีเซียตุรกีอินเดียและไทยนะครับผมเป็น ID ของ eFootball ที่ณตอนนี้นะช่วงเวลานี้เราเห็นว่าจะมีกิจกรรมแยกแตกต่างกัน ID ไทยก็มี Showtime ของไทยนะ อินเดียก็คนเล่นเยอะนะครับ ตุรกีก็มีคนเล่นเยอะนะฮะ อินโดนีเซียนี่ไม่ต้องพูดถึงมีภาษาในเกมด้วยนะครับ เกาหลีใต้ก็มีกิจกรรมแยกอย่างแจกคิมมินแจอะไรพวกนี้ป่ะ อิรักบราซิลนะครับเนาะสังเกตประเทศเหล่านี้ก็เป็น ID ที่มักจะมีพวกการ์ด trending การ์ดไฮไลท์แล้วมีกิจกรรมแยกออกต่างหากนะครับผมมันน่าสงสัยตรงที่ว่ามันเป็นประเทศมันเป็น ID ที่เป็นกิจกรรมหลักในช่วงนี้เลยครับทุกคนถามว่าทำไมการ์ดไฮไลท์ทำไมไม่เป็นพวกอังกฤษฝรั่งเศสนักเตะดีๆนักเตะในยุโรปนะทำไมเป็นประเทศเหล่านี้ครับมีความเป็นไปได้ว่าไอ้แพ็คนี้นะทุกคนนะจำไว้นะไอ้แพ็คนี้นะ Advertisement Reward เนี่ยครับผมอาจจะเป็นกิจกรรมเวียนให้กับ ID ทุกประเทศ ตอนนี้อยู่ที่บราซิล ID บราซิลอย่างเดียวนะครับผมดีไม่ดีนะครับผมแพ็คแบบนี้เนี่ยมันจะวนมาที่ ID ไทย ID เกาหลี ID อินเดีย ID อินโดนีเซีย ID อียิปต์ตุรกีโมร็อกโกนะที่มีการ์ดไฮไลท์เมื่อกี้เลยนะครับใครที่เล่น ID อื่นนะใครที่เล่น ID เหล่านี้ที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมคุณก็สังเกตได้ว่ามันจะมีแพ็คมันจะมีกิจกรรมแยกต่างหากจาก ID สากล ID อื่นๆนะเขาจะมากิจกรรมสากลนะครับผมแต่ว่าทำไมไม่มีญี่ปุ่นเลยครับญี่ปุ่นเขามีกิจกรรมแน่นอยู่แล้วครับผมก็คงไม่มีอะไรมาร่วมแบบนี้หรอกครับเขามีกิจกรรมของเขาแน่นอยู่แล้วนะครับคือหนึ่งสิ่งที่น่าสังเกตคือตัว Epic ครับไม่มีคอนเซ็ปต์เลยนะครับผมคือสโมสรกับทีมชาติปนกันแล้วเดนิสเออร์วินหลุยส์กาเซียหลุยส์กอตตาก็ไม่ใช่นักเตะบราซิลด้วยนะใช่ป่ะนะแล้วมันอยู่ใน ID บราซิลทำไมนะฮะแล้วการ์ดไฮไลท์เนี่ยมันเป็นการ์ดไฮไลท์แต่ละประเทศที่มีกิจกรรม ID แต่ละประเทศต่างกันตอนนี้นะฮะถ้าความน่าจะเป็นเนี่ยผมว่าแพ็คเนี้ยมันคงไม่ได้อยู่ที่บราซิลอย่างเดียวผมว่าแพ็คนี้มันไม่ได้อยู่ที่ ID บราซิลอย่างเดียวนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับว่าอัปเดตครั้งต่อๆไปเนี่ยแพ็คนี้มันจะเวียนมาให้ ID อื่นด้วยไหมนะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมเนาะโอเคครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่พิเศษนะครับแล้วก็ rate น่าสงสัยตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็ใครคิดเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ผมคิดและสงสัยแล้วก็มาบอกต่อกันนะครับผมหรือว่าผมคำนวณอะไรผิดผมพูดตรงไหนผิดนะฮะผมเข้าใจตรงไหนผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์อธิบายไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say.